แต่งกิ่งไม้ก่อนพี่น้อง ให้กิ่งแตกออกไหมครับ ปาดยุ่งหลายแท้ ปาดยุ่งหลายครับพี่น้องเลย ครับหน่วยนี้ก็ เดี๋ยวผมจะล่องเอาไว้นะครับอาจจะไว้บ่ นะครับพี่น้องหน่วยหนึ่ง ครับสองหน่วยนี้พ่อเก็บแล้วครับเดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะ ล่อง เอามาชิมเบิ้งนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับก่อนอื่นก็เดี๋ยว จะห่อตัวนี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็มาซิมบักสีดาพี่น้อง บักสีดาได้กินแล้วครับ น่าจะเป็นหน่วยแรกๆแล้วครับพี่น้องหน่วยแรกเลย ได้กินแล้วครับโอ้ยุ่งหลายพี่น้อง ครับก่อนอื่นก็ห่อก่อนครับ เพิ่งปลูกได้บ่โดนเลยครับต้นนี้ ปลูกได้ประมาณ4 เดือนครับได้เป็นหน่วยแล้วครับ ผมเอาหน่วยตั้งแต่3 เดือนแรกนะครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ครับต้นนี้บ่าวโชคล่องเอาไว้นะครับ ล่องเอาไว้แบบว่า3 เดือนเอาลูกไว้จะได้กินบ่นะครับ ก็ปรากฏว่ากันนี่ครับอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับพี่น้อง นี่ครับ3 เดือนครับ3 เดือนเอาหน่วยไว้ครับ ตอนนี้ก็4 เดือน5 เดือนแล้วครับจะเข้า5 เดือนแล้ว นะครับได้กินแล้วครับพี่น้อง ก็จะเปิดมังหน่วยนะครับเป็นยังไง ยุ่งหลายครับ หน่วยกับผมว่าก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เพราะว่า ห่อตอนใหญ่ครับส่วนตัวนี้น่าจะโดนใบมีดเครื่องตัดนะครับ ก็น่าจะกินได้อยู่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมังหน่วยนี้ครับ นี่ครับ ได้ชิมแล้วพี่น้อง สองหน่วยแรก ห่อตอนที่ลูกใหญ่ครับผิวก็จะบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง นี่ครับ ฝนตกใส่ก็มีเปียกๆจังน้อยครับ ก็เดี๋ยวบ่าวโชคจะทำการพาล่องเมืองครับ ว่าจะเป็นจังไดครับ ครับอยู่สวนก็บ่ได้เอาจานมาครับก็เดี๋ยวจะเอานี่แหละครับเอาถุง ห้องนะครับ ตัวนี้นี่สามารถนำไปใส่ได้อีกนะครับพี่น้อง ใส่ได้อีกรอบนึงครับล้างดีๆแล้วก็ เอาไปใส่ไม้นะครับได้อยู่ ใส่ได้อีกหนึ่งรอบครับเป็นถุงกัน UV นะครับพี่น้อง กันแสงได้ครับ ครับล่องแบบว่า ห่อแบบโดยที่เฮาบ่ต้อง ใส่กระดาษนะครับบ่โชคว่าผลของการเฮ็ดก็ดีนะครับนี่ครับ ผิวก็โอเคครับขนาดห่อตอนที่ลูกใหญ่แล้วนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวบ่าวโชคจะลองพาเบิ่งเนาะ เป็นยังไงชิมให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ เคยไปชิมแต่แตงโมนะครับ แตงโมเมลอน อยู่ไทยมาชิมบักสีดาเจ้าของก็รู้สึกดีใจนะครับ การดีใจจะคนละแบบนะครับ ตัวนั้นนี่คือเป็นของคนอื่นปลูกไว้นะครับ เฮาไปขอเพิ่นกินเนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวนี้เป็นที่เฮา เฮ็ดเองนะครับ ความดีใจความภูมิใจมันอาจจะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง บ่าวโชคก็จะพาอย่างสีเลยเนาะ โอ้ยนะครับ นี่ครับข้างในเป็นแบบนี้ครับ ยุ่งหลายจังหน่อยพี่น้อง ปาดยุ่งหลายครับ อันนี้ครับ โอ้ ยุ่งกับกวนพี่น้องเลย อันนี้ครับพี่น้อง แต่บ่มีหนอนนะครับ ถึงจะห่อตอนที่ลูกใหญ่แล้วกับบ่มีหนอน เดี๋ยวบ่าวโชคจะลองชิมมึงครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติก็ออกหวานดูครับ หวานน้อยๆบ่ฝาดครับ แซ่บดีครับ หวานหวาน กรอบดี อันนี้ครับพี่น้องเมล็ดกา ส่วนมากถ้าเป็นฝรั่งกิมจูก็จะมีเมล็ดประมาณนี้แหละครับ เมล็ดกา ในจะบ่ค่อยหลายนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละ แซ่บครับโอ้ย ยุ่งกวนพี่น้อง ยุ่งหลายฮะ หน้าฝนลุ่งยุ่งหลายครับ ครับต้นนี้ก็มีอยู่หน่วยหนึ่งครับ ครับต้นนี้ก็ห่อไว้กันนี่ครับใหญ่แล้วครับนี่ ครับใหญ่แล้ว กัดรออีกจักหน่อยครับ ครับต้นนี้ก็มีครับ ก็ ทยอยไปเรื่อยพี่น้อง ทยอยห่อไปเรื่อย ห่อไปเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยครับ ครับก็มีพี่น้องเพิ่นถามมาบักสีดาเป็นยังไงนะครับ ในคลิปนี้ก็พามาเบิ่งนะครับอันนี้ครับ ครับที่ห่อไว้ อันนี้ครับ ที่ห่อไว้ครับพี่น้องนี่ครับ ตัวใส่กระดาษกับเปื่อยเบิดแล้วครับเจอฝนผมว่าถ้าใส่ถุงกัน UV ก็บ่ต้องใส่ดอกครับนี่ครับ ก็สะดวกดี ก็บ่ต้องใส่ก็ได้พี่น้อง อันนี้ครับคือต้นนี้ก็นี่ครับ ก็มีหน่วยมาเรื่อยๆครับนี่ ก็สามารถห่อได้นะครับ นี่พี่น้อง นี่คือเกินกำหนดเลยได้ครับนี่ ก็มาห่อบ่ทันนะครับ ครับก็มีห่อมาเรื่อยๆครับห่อได้เรื่อยๆครับต้นนี้ก็นี่ครับ ต้องห่อให้ทันครับพี่น้องถ้าบ่มีเวลามานี่คือนี่ครับก็คือบ่าวโชคนะครับ อันนี้พี่น้อง ถ้าบ่มีเวลามาดูแลปานใดกันนี่ครับ ซ้ำนี่ก็เกินแล้วครับแต่ว่าบ่เป็นหยังครับบ่มี แมลงวันทองมากอะถือว่าห่อได้ครับผมก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับงานสวนกับงานหนักนี่ก็คือ การตัดหญ้านะครับ ดูแลหญ้า ถ้าเราบ่ตัดมันก็จะคล้ายๆกับมันจะหกเกินนะครับ อันนี้พี่น้อง สีดาครับก็ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ ทุกต้นกับพ่อห่อแล้วครับ อันนี้ครับพี่น้อง อย่างต้นนี้ก็นี่ครับ <laughs> นี่ครับข้างล่างนี่เดี๋ยวเด็ดออกนะครับพี่น้องนี่ครับเด็ดออกมาห่อเอาหน่วยข้างบนนะครับ ครับหลายครับ ห่อบ่ทันหมดแล้วครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวจะได้มาเริ่มห่อนะครับ นี่ครับพี่น้อง ห่อแทบไม่ทันนะครับตอนนี้ ปลูกแป๊บเดียวครับพี่น้องได้ผลผลิตแล้วครับได้กินแล้ว ใบนี้ก็ต้องรูดออกครับนี่ครับ ต้องหามีเวลานะครับนี่ครับรูดออก เพื่อจะให้เกิดแขนงออกมาใหม่นะครับ นี่ครับรูดออกเลยครับใบแก่ๆนี่ครับใบแก่ๆรูดออก นี่ครับรูดออกแล้วก็จะมีนี่ครับขึ้นมาแบบนี้เนาะ อันนี้บ่เป็นหน่วยมั้งครับบ่เป็นหน่วยตัดออกนะครับ ตัดออกก็ได้ครับ ครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับให้เกิดมาใหม่ขึ้นไป นะครับรูดใบครับ ตรงนี้เวลาดีครับเหตุงาน เกษตรครับผมต้องมีเวลาดูแล ครับถามมาคำๆสี่กับบ่ได้หยังหรอกครับ ไล่แต่ยุ่งครับผม ยุ่งมีเบิดมือครับ ยุ่งหลายแห้งครับช่วงนี้อันนี้ก็ตัดออกเลยครับ กิ่งไม่สวยนะครับ เขาจะเอาไว้กิ่งที่สมบูรณ์เท่านั้นนะครับ ครับตัวนี้ก็บ่มีหน่วยนะครับตัดออก ครับให้เกิดไหมครับ ครับรูดใบเลยนะครับพี่น้อง รูดใบตัดแต่ง ครับหน่วยหลายครับผมเทียบเลยเนี่ย ห่อบ่ทันครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด16 คูณ 13นะครับ ถ้าผู้ใดเฮ็ดฝรั่งอยู่นะครับ6 คูณ 13ผมมาน้อยเกินไปครับ หลังจากที่ผมลองตัดเบิ่งแล้วนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วต้นนั้นนะครับ ปรากฏว่า หน่วยมันสามารถใหญ่ได้อีกครับแต่ว่าถุงมันตึงแล้วนะครับ6 คูณ 14ครับพอดีครับ6 คูณ 14ใส่ได้ครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้ซื้อถุงUV นะครับมาห่อบักซีดานะครับ ก็แนะนำ6 คูณ 14ครับผม ผมว่าหมอเลยครับ เพราะว่าบักซีดา สามารถเติบโตได้อีกนะครับ ครับโอเคครับ ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องในการ เก็บเนาะครับเนาะ ทุกอย่างล่องได้เบิดแหละครับเฮาก็ล่องเบิ่งครับว่า ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ ครับจริงหน่อยๆบ่าวโชคล่องแล้วครับ ก็ได้อยู่ครับ ครับพี่น้อง ต่อไปก็สิสั่ง6 คูณ 14เด้อพี่น้องบัดนี้ ถุงนี้รู้สึกว่าจะน้อยโพดนะครับ การแนะนำมา ให้ห่อตอนน้อยกว่านี้นะครับ นี่คือใหญ่แล้วแต่ว่าบ่าวโชคตรวจสอบเบิ่งแล้วนะครับว่า ไม่มีแมลงวันทองนะครับ บ่มีแมงครับพี่น้องบ่มีแมง กะบ่มีแมงเข้ากับห่อได้นะครับ การเกษตรบ่มีหยังตายตัวหรอกพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่นะครับบางพื้นที่ก็น้อยๆได้ก็ มีแมงหลายนะครับบางมองกันนี้ครับคือของบ่าวโชคเนี่ย หน่วยใหญ่ๆห่อก็ได้กินครับ2หน่วย ห่อใหญ่กว่านี้อีกนะครับ พาออกเบิ่งก็ บ่มีแมลงนะครับ ไม่มีแมง ครับพี่น้อง ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง เฮ็ดไปเรื่อยๆครับแต่งไปเรื่อยๆเด็ดใบ แต่งหน่วยนะครับเด็ดใบออกเพื่อจะให้ บ่ไปเลี้ยงใบนะครับให้มาเลี้ยงหน่วยครับพี่น้องประมาณนั้น ครับผักชีดาครับผู้ใดมีพื้นที่ปลูกไว้เลยพี่น้อง ตามบ้านนอกเฮานี่ก็เอาใส่ถุง3หน่วยนะครับใส่3หน่วยไปเลยครับ20 บาทบ่ต้องไปขึ้นกิโลหรอกครับ ใส่ถุงละ3หน่วยครับ3ลูก นี่ครับหน่วยซ้ำนี่ครับผม นี่ครับหน่วยซ้ำที่บ่าวโชค นี่แหละครับ หน่วยซ้ำที่บ่าวโชค กินนี่แหละครับ นี่ครับพี่น้องหน่วยประมาณนี้ครับ ถ้าเอาใส่3ลูกนี่ก็ได้แล้วครับ20 บาท ตามบ้านนอกเข้านะครับโดยที่บ่ต้องไปสั่งกิโลนะครับบ่ต้องไปซีเรียสว่าโลละเท่าไหร่นะครับ ใส่ไปเลย3หน่วยครับ หน่วยประมาณนี้แหละหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ ให้3หน่วยคือเก่าล่ะครับถุงละ20 20ครับขายไงครับปลูกไปเลยครับสำหรับฝรั่งกิมจูนะครับ ผักชีดานะครับ จะขายดีครับผมมาถ้าผมได้ปลูกได้นะครับห่อได้ ปัญหาบ่ได้อยู่ที่การปลูกนะครับถ้าลงมือปลูก มันต้องสำเร็จนะครับต้องปลูกให้สำเร็จเลย เพราะว่ามันก็ดูแลบ่ยากนะครับสำหรับ ฝรั่งกิมจูนะครับคลิปนี้บ่าวโชคขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณครับ ขอบคุณที่ ติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับขอให้พี่ๆน้องอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเอาไปให้โอปอชิมครับอยู่บ้าน ครับผม